สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวคุณย่าสบายพุง ใครๆก็ทำได้ง่ายนิดเดียวนะคะ ก่อนอื่นคุณย่าขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมครัวคุณย่าสบายพุงมาโดยตลอด ทั้งที่คุณย่านั้นไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลานาน แต่ท่านผู้ชมก็ยังกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับคุณย่านะคะ ตามคำสัญญาที่คุณย่าได้บอกเอาไว้ว่าเราจะได้เห็นหน้ากัน หน้าตนตัวเป็นๆอย่างนี้นะคะ ในคลิปต่อๆไปก็คือวันนี้นะคะ คุณย่าได้ทำการ รักษาร่างกายที่คุณย่าเป็นหลายๆโรคนะคะ แต่โรคที่ทำให้คุณย่านั้นไม่สามารถที่จะยืนได้นานมากในการทำคลิปทำอาหาร นั่นก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ซึ่งตอนนี้คุณย่าได้ทำการกายภาพบำบัดมาเป็นเวลานาน โรคนั้นก็ทุเลาขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ได้หายขาดนะคะ ยังคงต้องทำการกายภาพบำบัดตามที่คุณหมอได้สั่งอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งค่ะ คราวนี้คุณย่าก็จะมาทำอาหารให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน แต่ไม่ใช่ทำอาหารเพียงอย่างเดียวนะคะ คุณย่าจะพาท่านผู้ชมไปชิมไปสถานที่ต่างๆที่สวยงามแล้วก็ไปชิมอาหารที่มีความอร่อย เพราะว่า ลูกสาวของคุณย่านั้นเขาชอบที่จะไปทานอาหารตามที่ต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปที่สวยงามส่งมาให้คุณย่าดูตลอดนะคะ คุณย่าก็เลยอยากจะให้ลูกสาวเข้ามาร่วมทำคลิปกับคุณย่านะคะ ท่านผู้ชมจะได้ มีสถานที่ทานอาหารใหม่ๆนะคะ ตามที่ลูกสาวคุณย่าได้ไปชิมมานะคะ สำหรับลูกสาวนั้นคุณย่าจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็การทำคลิปครั้งนี้คุณย่านั้นไม่ได้ทำเฉพาะอาหาร คุณย่าจะ มีการ นำเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพในการระวังป้องกัน การที่เป็นโรคต่างๆ ที่คุณย่าได้ประสบมากับตัวเองนะคะ พร้อมวิธีการรักษา แล้วก็คุณย่าก็จะให้ท่านผู้ชมได้ได้เรียนรู้กับการทำอาชีพต่างๆ ที่คุณย่าได้ทำมานะคะ อาชีพค้าขาย อาหาร อาชีพ ขายเสื้อผ้า ขายขนมอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณย่าทำ นอกเหนือจาก การรับราชการนะคะ เป็นการหารายได้เข้ามาเพื่อที่คุณย่าได้ทำการ ได้ได้ได้นำรายได้อันนี้นะคะมาเลี้ยงดูบุตรทั้งสามของคุณย่าจนกระทั่งลูกสามคนของคุณย่านะคะได้เรียนจนจบและมีงานมีการทำทุกทุกคนเลยนะคะจากรายได้ที่คุณย่าทำพิเศษ นะคะอันนี้คุณย่าก็จะนำประสบการณ์เหล่านี้มาแชร์ให้ท่านผู้ชม ทุกท่านได้ได้มีประโยชน์นะคะได้นำเอาอาชีพต่างๆเหล่านี้ไปทำให้เกิดประโยชน์หรือเอ่อใครมีข้อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แนะนำอะไรนะคะก็มาพูดคุยกับคุณย่าได้นะคะในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้คุณย่าดีใจมากๆเลยที่คุณย่าได้มาพบกับท่านผู้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ คุณย่าก็ได้ทำให้คุณย่านั้นหายคิดถึง ไปบ้างนะคะแล้วก็เราก็จะพบกัน ต่อๆไปนะคะอาจจะไม่ได้ทุกวันนะคะอาจจะ อาทิตย์ละ สองสาม วันนะคะตามที่คุณย่าสามารถที่จะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ